นี่เป็นอีกหนึ่งรถสปอร์ตคูเป้ซีดานยอดนิยมยอดฮิตยุค เก้าสิบ จากค่ายนิสสันครับ ตัวนี้คือ Nissan NX นะครับ เอ็น เอ็กซ์ ตัวนี้สภาพดูดีเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ ได้เกียร์ออโต้เขาว่าเครื่องอะไรนะเมื่อกี้เขาลงเขียนเครื่องไว้ จี เอ จี เอ นะ ผมไม่มั่นใจ สีแดงสดสีสภาพดีล้อดำนะครับ ตัวนี้โดยส่วนตัวเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เชียร์นะ มาเป็นหมดมาเป็นดอนช้อนนะครับ อยู่ไม่นานหรอกครับ รูปร่างรถเขาเรียกอะไรสปอร์ตซีดานตัวนี้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รู้สึกถ้าจำไม่ผิดหลังคาไม่มั่นใจ เป็นมีซันรูฟหรือเปล่ารุ่นนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่หล่อครับหล่อเนี่ยยิ่งเขาเรียกอะไรการเวลามันผ่านช่วงเขาเรียกช่วงตกต่ำสุดขีดและราคาติดฟลอร์และคนที่ได้ไปหรือคนที่มีอยู่เนี่ยจะต้องทำการ fitment ใหม่นะครับ หรือถ้าภาษาก่อสร้างก็ทำ renovate ทำอะไรก็ตามที่ทำให้มันกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีอย่างน้อยให้เหมือนเดิมที่สุด หรือ ตอบพัฒนามันต่อไปให้มันซิ่งให้มันจัดทรงให้มันอะไรเนี่ยเขาผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าเล่นนะ เดี๋ยวราคามันจะต้องดีดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ หกหมื่นสามพัน บาทครับ ดู ถ้าดูแต่ในภาพนะ สีคมๆเลยนะครับ สีแดงเข้มๆเนื้อแน่นๆนะครับ รายละเอียดเยอะนะครับ เดินสีสัน ถือว่าสวยงาม นะครับ ถือว่าสวยงามคุ้มค่ากับราคาค่าตัวที่ปล่อยออกตอนนี้ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ เบาะอันนี้หุ้มขาวม่วง ถ้าไม่ชอบก็ต้องไปเปลี่ยนเอาเป็นดำส้มก็ได้นะ ดำเดินได้ส้มได้แดงนะ เกียร์ออโต้นะ แสดงว่าสายหล่อครับ ไม่ได้สายซิ่งหรอก เกียร์ออโต้ซิ่งแล้วจะมันจะซิ่งได้สักเท่าไหร่ผมถามหน่อยเลยฮะ มันก็เอาไว้แยกเขี้ยวเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น มาสายหล่อครับคันนี้ถ้าเรามาสายหล่อเราก็ต้องดูความสวยงามแล้วครับ อุปกรณ์วัสดุการดูแลบำรุงรักษานะครับ ถ้ามาสายซิ่งของแท้เราก็ไปดูเครื่องยนต์เอานะ คันนี้ หกหมื่นสามพัน บาท ท่านใดจะปฏิเสธว่าราคาน่าไม่น่าสนใจก็ ไม่อาจจะคาดการได้นะครับ แต่ หกหมื่นสามพัน บาท ได้รถที่ปรับทรงมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะไปต่อเติมอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรผมว่าก็ไม่เยอะนะครับ มาตรฐานความหล่อเหลาภายนอกมาครบแล้วเหมือนผู้ชายแต่งตัวดีๆเรียบร้อย ข้างในจะซกงกก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ ตามนี้แหละครับ ภาพลักษณ์ดูดีเหลือเกินคันนี้เชียร์เป็นการส่วนตัวครับ เลยอวยออกนอกหน้านะครับ จัดได้จัดไปครับคันนี้ไม่เจ็บตัวแน่นอนราคาติดฟลอร์ขนาดนี้ ขอให้โชคดีและกดติดตามช่องเราเอาไว้ครับ มีรถดีๆมาเป็นประจำมาเรื่อยๆนะครับ ขอให้โชคดีกับคันนี้ครับ